ใจลูกค้าหรอก แม่ค้าบังคับบอกว่าตังทอนไม่มี <laughs>
โอ้โห
ลูกค้าแน่นเลยค่ะกับเมนูกุ้งทูโทนนะคะหมึกไข่เซ็ตเศษ350 บาทจ้า ฉ่ำๆไปเลย
อยู่ข้าวเหนียวแล้วนะ
จ้ะแล้วกลับบ้านไปลดน้ำหนักนะคะ <laughs> ตอนนี้เจ๊ก็ลดอยู่นะ
แป๊บนึงนะ
<laughs> หมอสั่งลดแล้ว
สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับร้านเจ๊หนึ่งเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ฝนตกนะครับ เจ๊หนึ่งก็ขายนะครับฝนตก สำหรับร้านเจ๊หนึ่งนะครับก็หยุดทุกวันจันทร์กับอังคารนะครับเปิดร้านตั้งแต่4 โมงถึง 2 ทุ่มครึ่งนะครับแต่ถ้าวันศุกร์เสาร์จะเป็นถนนคนเดินก็จะปิดดึกหน่อยนะครับประมาณ3 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครึ่งนะครับ ตอนนี้เจ๊หนึ่งก็เริ่มยำแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูเจ๊หนึ่งยำกันเลยครับ
เมนูหมึกไข่หอยแครงกุ้งสดผลไม้รวม สด แล้วก็มีสด แล้วก็สด ไม่มีจักรตัวเลยสั่งน้องน้องเขียนให้หรือหนูเขียนเอง ได้จ้ะ ความคิดของเราคือคิดอะไรอยู่ ตอนจดคิดอะไรอยู่ คิดว่าเจ๊ต้องเอาสดมาทำสุกให้ใช่ไหม สุกจะสุกเลย
เมนูอะไรเจ๊หนึ่ง
หมึกไข่หอยแครงกุ้งสดจ้า ฮะ อันนี้พี่ทำไซส์200มาตรฐานให้ แบ่งครึ่งเอา
ไม่มีเราก็แบ่งครึ่งให้ใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะตัวมันใหญ่ชอบใหญ่ๆเหรอคะ
เพราะบางคนเขามีงบจำกัดแล้วนะ เราก็แบ่งให้ได้อะ
มันยังเหลืออีกไซส์นึงอ่ะหนูเอาได้นะ350มี เอาเปล่า หรือจะเอาไซส์ปกติมาตรฐาน200แบ่งครึ่งเหมือนเดิม จ้ะโอ้เอาใหญ่ใช่ไหมคือของเราเองใช่ไหมอันนั้นน่ะ รีบตัดสินใจเลย
อันนี้เป็นเมนูไม่ใช่เมนูแรกนะเราถ่ายมาหลายเมนูแล้วแหละ
<laughs> ฝนมันตก
ฝนมันตก ทำหลายเมนูแล้ว สำหรับใครที่ไม่สะดวกที่จะมานะครับก็สามารถจัดส่งออนไลน์ได้นะครับหรือทัก ไลน์ก็ได้นะครับเบอร์ 0984909578 ช่วงนี้จะไม่ค่อยได้โพสต์นะเพราะว่ามัน ถ้าผิดกฎชุมชนจะหนึ่งนะเขาไม่ให้โพสต์
อันนี้ก็ไม่มี
lucky number นะเราก็ไม่ได้โพสต์นะช่วงนี้ แต่ว่าก็จะส่งตลอดนะครับ
หมึกไข่กุ้งสุกกุ้งสดหอยแครงเนี่ยเราก็สุกด้วยเห็นไหมล่ะ จ้าเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า แต่ใส่ผลไม้ทั้งหมดเลย ทุกเมนูพี่หนึ่งก็ไม่กล้าใส่ตัวใหญ่ไปก็แบ่งเป็นสองเท่ากับสองชุดได้ ไข่แดงเค็มนะคะเมนูนี้ก็มีกุ้งสุกไข่แมงดาไข่แดงเค็มค่ะผลไม้รวมอีกเหมือนกัน เจ้าเดียวกับเมื่อกี้เลยนะคะ
เดี๋ยวอีกน่าประมาณครึ่งชั่วโมงคนน่าจะเยอะแล้วเพราะว่าหยุดตกแล้วนะ เจ๊หนึ่งหยุดทุกวันจันทร์กับอังคารนะครับ
จะเอาคิวให้ใส่หน่อยดิ เริ่มใส่คิวได้แล้วนะ เดี๋ยวหลงบิน ฟิลเดี๋ยวเริ่มใส่คิวเลยนะ ไม่มีค่ะมีแต่หอยแครงจ้า
ฝนก็หายตกแล้วตอนนี้
หายแล้วหยุดตก แล้วไข่แดงเค็ม เดี๋ยวเริ่มใส่คิวให้ลูกค้านะฟิล จะเอาบินให้น้องหน่อย
มีกุ้งสุก
จ๋าไอ้ฟิลรับคิวเร็ว
ไข่แมงดา ไข่แดงแล้วนะครับ
ลูกค้าจดเลยนะคะเดี๋ยวน้องให้คิวจดให้เสร็จก่อนเลย ถ้าไม่เสร็จยังจะไม่ได้บัตรคิวนะคะ ให้จ้ะให้เริ่มให้แล้วจะได้ไม่หลง ให้นะไม่ใช่แม็กไว้เหมือนเมื่อวานนะ จ้าเรียบร้อยค่ะผลไม้รวมไข่แมงดาไข่แดงเค็มกุ้งสุกค่ะไม่สดนะสุก แต่ลูกค้าเขียนสดตลอดเลย <laughs> เรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า ก็มาหมึกไข่ไซส์พิเศษ หมึกไข่ไซส์พิเศษ350จ้า แน่นๆฉ่ำๆเลย
ขอดังนิดหนึ่งวันนี้ไม่ได้ใส่ไมค์
ไข่แน่นมาก อันนี้เมนูของคนสั่งนะคะ เน้นบอกขอใหญ่ อันนี้400นะกระปุกเนี้ย ก็ปลาหมึก350บวกกุ้งอีกไง บวกกุ้งอีก50
ผักรวม
เพิ่มอะไรไหมจะได้1,000พอดี
<laughs> คือจะเอาไม่ให้กลับบ้านเลย
ไม่ ค่าน้ำก็ไม่ได้ไปออกใหม่ ไข่แดงเค็มหอยแครงหมูยอ กุ้งเพิ่มกุ้งเหรอ กุ้งสดไหน ไม่ต้อง ไม่ต้องทอน
เป็นลูกค้าก็ง่ายซะด้วย
ไม่ต้องทอน เนี่ยเรามากระป่าก็อย่างเงี้ยนะ
ไม่ใช่คนแรกนะ
แล้วที่คนแรกเจ๊หลอกหมดแหละ
บางคนผู้หญิงก็พี่ผู้หญิงก็ ตอนนั้นเขาบอกให้ไหนนะไปไหนนะชะอำเหรอ
จะ
เลยมาเนี่ย เรื่องมา
อันนี้หม่อนบ้านเจ๊เองนะกินได้เลยไม่ต้องกลัวสารพิษ ยืนเล็งเก็บซะตั้งนานเลยวันนี้ นี่เพิ่มเลยนะคะเพิ่มตามใจแม่ค้านะไม่ได้เพิ่มตามใจลูกค้าหรอก แม่ค้าบังคับบอกว่าตังทอนไม่มี
โอ้โห
ค่ะแน่นเลยค่ะกับเมนูกุ้งทูโทนนะคะหมึกไข่พิเศษ350 บาทจ้า ฉ่ำๆไปเลย
หิวข้าวเหนียวแล้วนะ
จ้ะแล้วกลับบ้านไปลดน้ำหนักนะคะ <laughs> ตอนนี้เจ๊ก็ลดอยู่นะ
แป๊บนึงนะ
<laughs> หมอสั่งลดแล้ว จ้า มันเกินจุดนั้นแล้วใช่ไหม ลงทุนมาเยอะ
ลงทุนมาหลายแสนละ
<laughs> ขอบคุณค่ะ คุณหนุ่ยค่ะ จะจ่ายตังค์ไว้ก่อนก็ได้นะเดี๋ยวเผื่อซื้ออะไรหมดก่อน จ่ายไว้ล่วงหน้า1,500เดี๋ยวที่เหลือทอนให้ค่ะ จ้ากับเมนู3ไข่นะคะ ผ่าสายฝนมาจากไหนคะ พิษณุโลก เนี่ยพิษโลกมันไม่มีไข่แบบนี้นะมีแต่ไข่เป็ด <laughs> สาวพิษโลกมาหาไข่นะจ๊ะ นี่3ไข่จ้ะ เรียบร้อยค่ะกับเมนู3ไข่นะคะไข่ปูไข่ปลาไข่แมงดาจ้าจัดเลยนะ พิษณุโลกส่งเข้าประกวดนะจ๊ะเมนูเนี้ย <laughs> เนื้อแน่นมาก firm เลยนะเนื้อแน่น เผ็ดปกตินะคะ เมนูต่อไปนะคะกับเมนูปูม้านะคะไข่ปลาไข่แมงดาจ้า ฉ่ำๆไปเลย ปูม้าตัวโตมาก อันนี้เมื่อกี้ อันนี้เป็นผักรวม ไข่แมงดา ลูกค้าบอกยืนนานแล้ว เล็งนานเอาไข่ปลาเพิ่มอีกหน่อยนะ <laughs> จ้า ฉ่ำๆไปเลยกับปูม้าไข่แมงดาไข่ปลาจ้า จ้ะเมนูต่อไปค่ะ เมนูต่อไปนะคะกับเมนู3ไข่ก็มีไข่หมึกไข่นะคะไข่แดงเค็มไข่เยี่ยวม้าเค็มค่ะ หน้าตา3ไข่ลูกค้าระบุเองนะคะอันนี้ ไข่เยี่ยวม้า ปิดท้ายด้วยหมึกไข่ค่ะ ปิดท้ายด้วยไข่แดงเค็มนะคะ
ของไข่หน้าตาแปลกๆนิดนึงนะ
<laughs> 3ไข่ลูกค้าระบุเอง มี6ไข่เราจะกินไข่อะไรก็ได้เขียนมาเลย อันนี้เอา3ไข่ตามใจชอบ จ้ะเรียบร้อยค่ะกับเมนูหมึกไข่ไข่เยี่ยวม้าไข่แดงเค็มจ้า เรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า แคง กุ้งสุก คิวที่10จ้าอยู่ไหมคะ นี่จะเป็นผักรวมนะคะ เมนูกุ้งสุกหอยแครงนะคะตบท้ายด้วยไข่แดงเค็มจ้ะ เรียบร้อยค่ะ เมนูต่อไปจ้า จ้ะเมนูต่อไปจ้ะกับเมนูข้าวโพดผักรวมนะคะไข่ปูไข่ปลาจ้ะ ผักรวม คือยำสองไข่นะคะ จ้ากับเมนูไข่ปูไข่ปลาจ้ะ ผักรวมนะคะเรียบร้อยจ้ะเมนูต่อไปจ้าฉ่ำๆเลย เป็นเมนูทางเลือกสำหรับคนที่จะจัดส่งนะคะสามารถสั่งออนไลน์ได้นะคะทักเข้ามาขอคิวขอวันจัดส่งได้จ้า ทักเข้ามา วันนี้เรามาตอนนี้เรามาปิดกับเมนูนะคะหมึกไข่ไข่แดงนะคะแซลมอนไข่ปลาจ้ามาปิดกันเมนูนี้เลยนะจ๊ะ ฉ่ำๆปลาร้ากันไปเลย ข้าวโพดนะจ๊ะข้าวโพดอย่างเดียว ทำ 16 ค่ะ
ตอนนี้ทำคิวที่ 16อยู่จ้ะ ตอนนี้ทำ16อยู่นะ ตอนนี้แม่ค้าทำ16อยู่จ้ะ ทำ16จ้ะได้จ้ะ21แยกน้ำนะ เดี๋ยวเรามาปิดกับเมนูนี้เลยนะเจ๊หนึ่งนะ
หมึกไข่นะคะ ไข่ปลา ไข่ปลา ไข่แดง แซลมอนจ้า 1 2 3 4เรียบร้อยค่ะกับเมนูหมึกไข่หมึกไข่ ไข่ปลาไข่แดงเค็มแซลมอนค่ะเรามาปิดด้วยกันกับเมนูนี้นะคะเจ๊หนึ่งฝากสำหรับติดตามเพจใหม่นะคะเจ๊หนึ่งตะมาบายไม่ตำยำก็แซ่บนะคะแล้วก็เจ๊หนึ่งแซ่บตามปาก Facebook ก็เจ๊หนึ่งแซ่บตามปากนะคะเพจเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากแล้วก็ YouTube เจ๊หนึ่งแซ่บตามปากค่ะ TikTok ด้วยนะคะอีกหนึ่งช่องทางค่ะสำหรับฝากสำหรับลูกค้าทัก สำหรับจัดส่งออนไลน์นะคะสามารถทักเพจทักไลน์ได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวเราขอรายละเอียดได้เพิ่มเติมเดี๋ยวเจ๊หนึ่งส่งให้ในช่องแชทนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ บินที่17จ้า ปูม้าสุกกับ3ไข่